ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພີ່ປ້ານ້າອາ ທີ່ຮັກແພງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່คนเด้อ เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ เปิดภาพบรรยากาศอยู่กลางโคกกลางป่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะโคกเลาะป่าได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เน่าบ่เลยนะ
หึ
เน่า
สาวไลพามาหาเห็ดปลวกว่าซั่น
หาเห็ดปลวกพี่น้อง
นางก็เจอหมู่แรกในชีวิตของนาง
หมู่แรกแต่ว่าอยากเน่า มันบาน
นี่จีหล่อกัน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ
สบายดีนี่แม่คนป่านะ
คนป่าพา
สบายดีป้าลุง
แล้ว
นี่จีหล่อนี่
เอ้า มาถิ่ม
ข้อยขุด 2 บาทเท่านั้น ใส่เบิ่งฮะ
เห็นบ่เห็น
เออ
เออ เออ 2 บาทนึง ลูกค้าขุดจีหล่อเลยจ้ะ เห็ดปวกมันเน่าเลย
ก็ว่าอยู่เลาะไปเลาะไปมันหากสิเจอ บ่หมู่หนึ่งกับหมู่หนึ่ง หมอผู้ไปล้วนๆบ่เห็นซ้ำ คนป่านี่
คนป่าบ่
โอ้ย คนป่านี่ได้บ่เห็นนอนเห็ด
คนอันนั้น
เจอคนบ้าน สู้คนบ้านบ่ได้ กดไลค์กดแชร์นางหน่อยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็รวมแล้วเด้อ เฮาหาเห็ดบ่ได้ก็สิต่อขุดจีหล่อเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะมันเน่าไปเลย
บ่ได้เว้าหลายยายห่างเด้ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อเนาะ
มันบาน
ฝากไปกดติดตามช่องน้องลัดดาวัลนำแน่พี่น้องเอ้ย แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปทุกช่อง
เฮาเก็บเห็ดอันไข่มานำได้สามสี่ดอกไปเบิ่งดู เฮาบ่ได้ถ่าย
ได้เห็ดไข่นำเลย
โอ้ย อันนี้เฮากะจู
มันฝนมันตกหึมโพด มันก็เลยเน่าไวเห็ดนะ หำ ตัวเลาะหอมเหาะเบิ่งแหละ มันต้องมีหมู่ใหญ่กว่านี้นะเฮ้ย ว่าติหมู่ละ 10 ดอกนี่
หมู่น้อยน้อยหมู่ใหญ่เดียว
แม่นบ่
เออ แม่นความ
ใส่เห็ดไข่อะนะเบิ่งฮะ เบิ่งเห็ดไข่นำนางพี่น้องเอ้ย ดี
บานบ่ล่ะ
ดอกเห็ดไข่
มันออกเป็นหมู่ได้เห็ดไข่นะ เห็ดดินนะก็เน่าบ่ล่ะ
นี่เห็ดหยัง เห็ดละโงกบ่นี่ ไผมาเขี่ยเห็ดละโงกนี่
ข่อยนี่นะ ข่อย
เนาะ นึกว่าเขาเขี่ยไปเลย
ข่อยนี่สับถิ่ม เพราะว่าเห็ดอีหยัง สิขุดจิหล่อแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดจิหล่อเนาะ
เขาบ่เห็นน่ะ ที่จริงก็ขุดใกล้ๆหั่น ตะกล้วยนี่เขาบ่เห็น นี่มาเบิ่งพี่น้อง เขาว่าจิหล่อโคกนะมันตื้น
เฮาบ่จักดง อันนี้นะดงบ้านดงน้อย มาชวนหมู่สิให้พาหมู่พาไปหา ดันบ่อยู่อีก
อันนั้นก็ลูกชายหมู่หั้นแหล้ว
ลูกชายเพิ่น
ที่เฮาว่าคนป่านะ เพราะมันอยู่ป่า
ก็เลยมาเลาะเอง เลาะเองก็เลาะนี่แหละ หลบไปหลบมาแถวใกล้ๆ เข้าใกล้ก็บ่จักทาง เพราะว่าบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
มันอยู่โคกอยู่ป่า บ่ไปฮอดโฮงเฮียน
โฮงเฮียนก็บ่ไปบ่
เลยว่าคนป่าซะ
ถึงแล้ว
โฮงเฮียนก็บ่เข้าถึงเลยเด้
เออ ตื้นๆเนาะ
ง่ายดี
ตัวใหญ่อีกต่างหาก เห็นไหม
อย่าไปจากข้อย
มันเลยจิหล่อนะ จิหล่ออย่างนั้นมันคือหยัง
อย่าไปจากข้อย อันนี้นะ
ขุดต่อ
บ่ได้แม่นควายจิหล่อนี่นะ
ควายหยัง
ควายจุจี
ควายจุจี อ้าว
บ่ได้แม่นขนุนเลยนี่ ฮูมัน ขุดเบิ่งดูฮะ นั่น ควายจิหล่อแล้วมันอุดอยู่ฮะ
พยายามมันคาตอไม้ ขุดจิหล่อนั่นอยู่ ดงน้ำดอนบ่ได้กิน
ยอมแพ้
นอกจากมันบ่มีเหง้าไม้
มันต้องเซียนอีหลี อันเด้ สิเสียแล้วเด้อฮะ พี่น้องเอ๋ย
เสียไปไส
สิได้อยู่บ่
ได้ มันบ่เข้าเหง้า ถ้ามีเหง้าไม้แล้วยอม
มันบ่ได้เลิกเด้อพี่น้องเอ้ย จิหล่อในโคกนะ
ตื้น
หำ
ถึงเลยได้หล่อน
หำ แม่นไผซะปกเปกปกเปกอยู่นี่
ขุดสองคำบาทกะถึง
ตัวแม่อีก
ตัวแม่บ่
ตัวแม่หรือตัวเถิก
ตัวเถิก
มาขุดตัวนี้ต่อ
ขุดจิหล่อนะคุณ
ตัวนี้บ่ทรงสิได้มันดอก เบิ่งมันคือสักเข้าฮากไม้พู้น โอ้ย อย่าเอามือไปจก มีขี้เข็บซะมันสิบายเอาซะแล้ว อยู่ในโคก
ถึงแล้วได้หล่อน
อยู่ในโคกซ้ำยังเอามือไปจกอยู่
น่ะ ขุดม่วนเลยพี่น้องเอ้ย จิหล่อนะ ขามันก็หักถิ่มไปเลย
ตัวสิเมือก่อนก็เมือเด้อหำเด้อ
นี่ อันนี้แม่นอยู่บ่ ค่อยจิหล่อตอนนี้
ถึงเลย
ขุดคักอันนี้ สุดยอดเลยพี่น้อง
บอกพ่ออยู่บ่มาน่ะ
ลอยมา
ลักมาอีก แม่โตมาแฮงคักแล้วบอกแม่โตโลด เห็นแล้วฮูมันน่ะ โอ้โห
ติ อันนี้ก็
ควายใหญ่ปานนี้สิบ่เห็นฮูมัน
บ่ว่าฮูสิเสีย
ให้หมอเมือก่อน ส้งกะส้งขาสั้น เสื้อกะเสื้อแขนสั้นนี่
ยุงย่านบ่
มามุ่นป่ามุ่นดงนำ
คนเขาอยู่ในป่าในโคก เขาเลยบ่อยากสนใจยุง
ยุงก็บ่ยากอีก
ยุงบ่ยาก เจ้าในบ้านมากินโลด ถึงแล้ว
ตัวละบาทเด้อพี่น้องเด้อ จีหล่อบ้านเฮา เบิ่งใส่พี่น้องเบิ่ง นี่ควยมันอ้นนี่ เห็นบ่นี่ นี่ควยหนึ่งนี่ก็อ้นนี่
มันถือไม้อันถือขามานี่สิขุดเถอกันนี่เนาะ มันถือขามา
วางเออ แม่หมดงามหลายแท้วะ
ห่วย เป็นตาสิเสียแท้ตัวนี้
เก็บไว้ซ้ำนี้ก่อน สิขุดซอยก่อน <coughs> หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย จังซี่ละ คันอยู่นำบ้านนอกบ้านนาเฮานะ อยู่นำโคกนำป่าน่ะนะ เนาะ ผู้ที่ว่า เขามีนาโคกอะนะพี่น้อง เนาะ มันก็สิได้ไปหาง่ายแน่ ยามเห็ดก็ได้กินเห็ด
ยามเห็ดก็ได้กินก่อนหมู่
ยามจิหล่อจินาย จิหล่อแมงขนูนก็ได้กิน อิงตามฤดูมันเนาะ กินของตามฤดูหั่นแหละ ยามเห็ดก็ได้กินก่อนหมู่ แต่ว่าหมอนี่นั่น เฝ้าสวนเห็ด เฝ้าป่าเห็ดซื่อๆ ว่าซั่น หาบ่ทันเขาดอกหมอว่า
มีเวลา
มีเวลามันยาก สองคน ผัวเมีย
ขุดคันนาหมอ
ลูกสองคน ลูกน้อยผู้หนึ่งอีก เอากระปอมบ่ในต้นดู่นะ หรือว่าหยัง กาบต้นดู่บ่นะ
แต่สิเลิก
มันเลิกระยะได้
ดินทราย
สวนผักเขาก็งามงามพี่น้องเด้อนะ
พอ พอ พอ
เดี๋ยวนี้ก็งามนี่ ผักกาดนี่ กินกับลาบกับป่น
ขายยังบ่มาบ่
ผู้เจ้าไปขายผักยังบ่มา เข้าหมอนะ ไปตาขี้คร้านเนาะ มันสุกอันนี้นะ มันเป็นตาขี้คร้านนะพี่น้องเอ้ย สุกอันนี้นะมันก่อย
มันก่อยแล้ว ลำมันแห้งแล้ว มันสุกเหิงโพด ข้าวเฮาก็คือกันแหละ สุกแต่เหิงเลย
เบิ่งเอาข้าวเขานะพี่น้อง
มันสิกุว่าเป็นห่วง โอ้ย ตะเมื่อย เจ้ายังไปหาขายผักขายหญ้าอยู่บ่
แม่นบ่ แม่นไสเบิ่งฮะ ตัวผู้หรือตัวแม่ ຄວາຍຢາກອຶດເນາະຢູ່ນີ້ເນາະ
ຄົນເຂົາຂຸດຫຼາຍ
ກໍບັກໃຫຍ່นึง
เพราะว่ามันเป็นกระเตาะกระบ่สั้นเลย
ไปหม่องใดนี่ก็ห้าหกคนพู้น
แม่นใช่บ่ เออ คนขุดหลายเนาะ
พู้น ฮูมันไปทางเหง้าไม้พู้นแล้ว
นี่บ่
หั่นเด้นะ มันสลาดคือหยังจีหล่อ
ฮูใหญ่เลย โตใหญ่ เขาคันแม่นเขาฮากไม้แล้วก็เรียบร้อยโลด ขุดบ่เป็น บ่ได้กิน
บ่ทันฮอดฮากไม้ดอก เถิงก่อน
ปลาจีหล่อต้องยอมรับอันนี้
ดักๆไปบ่
โอ้ย เถิงแล้ว
หือ
เถิงแล้ว
เถิงแล้ว
นี่ จีหล่อผู้ กำลังว่าสิเสียนหา มันแม่น
แม่นบ่ฮูมันน่
ะ บ่เห็นฮูอยู่ตัวนี้ ถ้าขุดในฮากไม้ต้องคนเซียนมา คนชวน
โอ้ย เซียน คันฮากน้อยมันก็สับขาดปุดๆไปโลดแล้ว ฮากส่ำโปรตีนนี่ ห้วย
ยอม
สับบ่ขาดเสียมก็ดี
มีแต่โตอัน หยังก็เอิ้น โตมันๆ หัวแดงๆ น่
ะ ทั้งโตมันโตไข่พร้อมนะหั่นน่ะ บ่ได้ตั้งใจสิมาขุดจีหล่
อ บ่ ตั้งใจสิมาเห็ดปวก
ตั้งเป้าหมายไว้สิมาเห็ดปวก ท่านผู้ชมเอ้ย
คาดว่าน่ะ เฮาบ่จักทางไป
มาแบบหมู่บ่อยู่อีก ผู้พาไปก็ดี โทรหาเขาแล้วแหละ แต่โทรบ่ติด
ก็เลยมาโลด
เลยมาเลย ฮู้เถียงเขาอยู่ มาเพราะว่าบ่อยู่
มาก็บ่อยู่เลยเห็นบ่
ก็เลยพลาดเป้าอีก พลาดเป้าหมาย อยู่แต่ผัวกับลูก
ไปบ่ได้อีก
ไปบ่ได้อีก หมอผัวก็เนี่ย คาเกี่ยวข้าวกับเอาลูกอีก คือเลิกเนาะ มันอยากเลิกเด้เขาว่า ถึงอยู่มันหักจากเลิก
ห่วย
คือเสียงขวดขวดแท้
หลังมัน
ใส่เบ่ฮะ
เด็ดเอาเบิด กินเราพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ใหญ่ปานใด ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด
มันได้เทียงหมอกับลูกหมอ เสียงสนั่นอยู่ โอ้ ควายนี่คือใหม่ๆหนึ่ง เซ็ตปักเพิ่งได้นี่
ก้อยเมื่อยได้พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันขุดก่อน
ใกล้สิถึงแล้วแหละอันนี้ก็นี่
แม่นบ่
มันอยู่ใน
บ่ว่าได้บ่เห็นซ้ำมันคือยาวแท้
มันอยู่ในหน้าดินนี่นะนี่เด็ก
อืม เจอตัวใหญ่บ่
ตัวผู้
ตัวผู้
มันแหละ มือนี่ก็ดี จับจิหลอกก็บ่อยู่มันก็โพดดอกเลย
หิวข้าวติ
บ่
ก็เดี๋ยวหิวข้าวจับจิหล่อบ่อยู่
บ่ตัวนี้
มีควายหนึ่งใช่ป่ะ
มันแม่นควายมันอีกบ่นี่
ใช่
ควายจิหล่อนี่
อ้าวจะขุดแล้ว แดดแดดเลยก็ดี มื้ออื่นจะได้เกี่ยวข้าว บ่แม่นว่าแดดฝนได้บ่ไหวคือกัน เบิดยามให้ตกเลย ถึงเลย ถึงไว
พูดถึงว่าเกี่ยวเข้าเลย ถ้าสิไปกองมันในไสเนาะ
กองไว้ในที่ตารางเถียง ข้าวเกี่ยวข้าวนำบ่ได้อันเอารถไถดอกหาบ เพราะว่ามันอันนั้น
มันเป็นหยัง
ขี้ต้ม เปื้อนเปิดปาดทันที
น้ำลาพระจ่าพี่น้องเลย เนาะ
เบิ่งหาของเฮานะ
นี่เด้ พอแล้วเอาเถียงอยู่ดอก ที่รอก็ไปคั่วป่นกิน
กินแล้วเห็ด เห็ดปลวกเห็ดไข่เห็ดไข่บ้าหมุนบ่เลยเห็ดไข่เฮานะจิหล่ออันนั้น จิหล่อมันจัดการบ่เลย
เฮ็ดไข่จักจะไปเฮ็ดให้ได้กินเนาะ
มีแต่จีแกงนี่แหละ
ปิ้งป่นบ่
ป้าตัวจิหล่อดุดบ่เลย
ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้พออันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสู่คน เจ็บจนร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องกันไปแล้วสบายดีสบายดี
อันน่ะเทียงหมูนะ